สวัสดีครับ สวัสดีครับสู่ช่องพังฟ้าใสแฟมิลี่นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพังฟ้าใสแฟมิลี่ด้วยนะครับผม ขวานม่อนเอาช้างมาอาบน้ำแล้วครับผม พาน้องๆมาอาบน้ำกันครับผม น้องรุ่งฟ้าน้องพอใจ
เอาเอาของ
แล้วก็แม่แก้วตาแม่แสนรักแม่ฟ้าใสนะครับผม
เดี๋ยว ไปกัน
ก่อนที่ช้างจะอาบน้ำควานไปไปก่อนแล้วนะครับผม ควานเล่นน้ำก่อนแล้ว
ไม่ก็ไม่กาตอง
โอ้วันนี้น้ำขึ้นเยอะเลยครับผม
ขอพักเล่นอีกฝั่งหนึ่ง
น้ำ มาจากไหนไม่รู้เหมือนกันครับ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อ่าเกือบจะท่วมเกาะนี้แล้วครับ
โอ้โหลึกลึกลึก
อ่า
พอดูมันลึก
เป็นไรครับเป็นไรเป็นไร
พอพอพอดูมันจะไปไกลได้หรือ ไม่ก็วิ่งแต่ตอนวิ่งแค่นี้เลย ไม่ก็ ไม่ก็วิ่งแต่ตอน
น้องกาแฟก็มาเล่นด้วยนะครับผม
อีกตัวหนึ่งไม่อีกตัวหนึ่งมันไม่มา
วิ่ง วิ่งมาตามก็ร้อนเหมือนกันครับ
อีกตัวหนึ่งมันไม่มา ไปแล้ว
เจอ
ไม่ก็ไม่แบบตอง
เจอน้ำลึกแล้วครับ ปกติอ่าห้าสาวเนี่ยก็จะไม่ค่อยชอบน้ำตื้นเท่าไหร่นะครับ
เอ้ยเราได้เองเลย
จะไม่ค่อยชอบน้ำตื้น มาเล่นไม่สนุกครับ แต่สังเกตได้ว่าแม่ แม่ฟ้าใสเนี่ยจะไม่ยอมอาบน้ำนะครับถ้าเป็นน้ำตื้นนะครับ แต่ถ้าน้ำลึกจะ นอนจะเล่นนะครับ ได้เปียกชุ่มทั้งตัวครับ
ไม่มีกระตอง
ส่วนแม่แสนรักก็ไม่ต้องพูดถึงครับ เล่นได้ตลอดเวลาครับ
โอเค
ยุทธการถล่มเกาะครับ เกาะเริ่มพังแล้วครับ โอ้น้อง น้องพอใจ <laughs> โอ้จะจมน้ำหรือเปล่านะโอ้โอ้ย โอ้ไม่ครับ ว่ายน้ำเก่งอยู่แล้วนะครับผม
พ่อ อ๋อหนูก็ว่ายน้ำเก่ง
โอ้
พ่อ
มาอยู่บ้านในว่ายน้ำเก่งทั้งสองเชือกแล้วครับผมทั้ง พอใจทั้งรุ่งฟ้านะครับผม โอ้ดำผุดดำว่ายสนุกเลยครับ เจอน้ำลึกๆเอ้ย
เพราะพ่อตัวมันต่ำ น้ำไม่เป็นไร
รู้สึกว่าจะสนใจเกาะเป็นพิเศษครับ เกาะทรายครับ โอ้โห เป็นไรหรือเปล่าเนี่ยเสียง ตกใจอะไรครับ ไม่เห็นมีอะไรนะครับผม มีความหวาดระแวงครับ นอนลงเลยนอนลงนอนลง นอนลง แต่นอนลง โอ้ เสียงแม่แสนรัก หวาดระแวงนะครับผมไม่รู้ว่าหวาดระแวงอะไรเหมือนกันครับ เป็นปกติเวลาลงเล่นน้ำนะครับผม
กำลังบอ
ช่วงนี้กำลังหวาดระแวงอยู่นะครับยังไม่กล้าเล่นน้ำ
แม่ แม่
อ๋อ แม่ฟ้าใสนอนแล้วครับแสดงว่ามีความอุ่นใจขึ้นแล้วครับผมว่าไม่มีอะไรครับ
ก็เลยเห็นว่าเราสอบตรงไหน
เออ เออพอใจ พอใจเล่นน้ำสนุกเลยครับผม เป็นช่วงเวลาที่นางมีความสุขนะครับเวลาเล่นน้ำ เล่นสนุกพอๆกับแม่เลยครับ ตั้งป้อมตั้งป้อมทำอะไรหันหน้า ออกคนละทิศคนละทาง เออนอน นอนมีความสุขจริงๆเลยนะครับแม่แก้วตาเนี่ย อย่างนิ่งๆอยู่นะครับผมเพราะว่า อ่าอาจจะ ผิด สังเกตนิดนึงเพราะว่าน้ำมันขึ้นเยอะนะครับวันนี้ จากทุกวันที่เคยเห็นเกาะสูงๆก็จะ และเกาะนิดเดียว อะไรพากันแปลกใจว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรเนาะทำไมเกาะมันถึงเล็กลง น้ำทำไมลึกขึ้น เอาละครับเริ่มแล้วครับ เป็นความสุขของแม่แสนรักนะครับในการถล่มเกาะครับเออ
นั่นหนูไปเล่นน้ำได้เลย ไม่ถึงหัวแม่ ไม่มีกระต่อ ไม่รู้แล้วว่าไปหาแม่
อืม เล่นทรายสนุกเลยครับ โอ้โหดูดูน้องพอใจ <laughs> โอ้พอใจ
หนูเตี้ยเกินไปหนูสูง
ขึ้นเหยียบน้องทำไมลูก ขึ้นเหยียบตลอดเลยครับกับการเล่นน้ำกับน้องรุ่งฟ้าเนี่ย
ไม่ใช้ได้ไหมแม่ ไม่มีกระโต
เออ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  เออเอ้ยลองพลังลองพลังเอ้ยเออ ลองพลังงัดทรายครับ น้องรุ่งลองพลังงัดทรายครับ
ใช้ได้ไหม แม่หนูมองไอ้
เอา เอา อาจจะถล่มใส่ไหม อ่าถอยถอยเร็วถอย ถอยมา ทางนู้นน้ำลึกถอยมา มา มาเร็วถอย ถอย ถอย พูดง่ายมากครับผม บอกให้ถอยแล้วก็ยืนเฉยครับ อ่าพอใจ พอใจปีนปีนเกาะดิพอใจปีนเกาะขึ้นดูสิ อ่าขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นเกาะเลย ยกพ้นขึ้นเกาะ ไม่เอาครับเล่นน้ำดีกว่าเล่นน้ำสนุกกว่าเยอะ อืม อาจจะขึ้นน้องรุ่งฟ้าอ่ะ โอ้ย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 หงายท้องหงายท้อง โอ้ อ่ะอืมอ่าอ่ะ ลองพลังอีกครั้งหนึ่งลองพลังอีกครั้งหนึ่งอ่ะ อ่า น้องพอใจก็พยายามจะปีนน้องรุ่งฟ้าอย่างเดียวครับผมยังไม่ สนเล่นทรายเท่าไหร่ครับ ความสุขของนางคือการปีน ปีนหลังน้องครับ
จีจีจี อ้าว โอ้
มาแสนมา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  มาเร็วมา มา ทางนู้นน้ำลึกมา มาทางนี้มา โอ้เออเออเออเอ้ย เออ อืม แม่ฟ้าใสก็งัดเกาะเหมือนกันครับงัด ลองพลัง เออ เออ ทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับเออเออเอ้ย โอ้ย พอใจบอก ไม่ยอมแพ้หรอก ลองเหมือนกันเออ มาดูว่าแม่แสนรักจะทำอะไรครับ ไง วันนี้ถ้าปล่อยให้เล่นรู้สึกว่าเกาะนี้น่าจะหายครับผมถ้าถ้าปล่อยให้เล่นทั้งวัน ไม่เหลือแน่นอนครับ เล่นไม่กี่นาทีนี้ก็หมดไป ซีกหนึ่งแล้วนะครับผม
ที่หนึ่ง ห้าหกเจ็ดสี่
แล้วก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพังฟ้าใส Family ของเราด้วยนะครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม
เอ๊ะกางเกงหลวม
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ